จีวอน จีวอน
เดี๋ยวเอาเสื้อขาวไปแขวนไว้ ข้างในกรง
จีวอนพ่อเรียกแล้วลูก
เอาเสื้อขาวของเขาไปแขวนไว้ในข้างในกรง จะได้ ให้เขาได้ ซึมซับ บ้าง ให้เขาได้รู้ว่า ยังมีคนเป็นห่วงยังมีพ่อเป็นห่วงหลวงตาเป็นห่วง คิดถึงมากมายลูก คิดถึง คุณย่าป้อนซุปไปแล้วป้อนน้ำไปแล้ว เฮียจีวอนเขากินน้ำเยอะนะ ป้อนเขาเยอะๆบอกคุณหมอแล้วเมื่อเช้าเฮียจีวอนเขากินน้ำเยอะ เวลาป้อนเขาก็ ป้อนให้ เยอะๆป้อนน้ำป้อนเยอะๆเฮียจีวอนเขาชอบกินน้ำ เข้มแข็งนะลูกไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บนะลูก แผลจะแห้งพรุ่งนี้ คุณหมอบอกได้คิว ใช้เลเซอร์ เพื่อทำให้ เนื้อเสีย ออกได้ง่ายเนื้อเสียออกได้ง่าย ถามคุณหมอว่าน้องจะเจ็บไหมเฮียจีวอนเจ็บไหม ไม่เจ็บหลวงตาเฮียจีวอนไม่เจ็บหรอกบอก ก็ดีใจกลัวเฮียจีวอนเจ็บ ดีกว่าการลอกดีกว่าการผ่าตัดครับบอกคุณหมอบอก